อ่าตอนสองห้าหกเดี๋ยวขอโฆษณานะครับเรียนหลวงปู่ทวดนิดนึงนะครับที่จะทำแจกพร้อมหนังสือนะครับตามหาพระอรหันต์ยุคปัจจุบันนะเนาะ เนื่องด้วยมีหลายคนถามมานะก็คือทำให้หนึ่งคลิปหนึ่งนะครับสองห้าหกบรรยายเรื่องเหรียญครับสองห้าสองก็บรรยายเกี่ยวกับ เนื้อหานะครับผมบอกแล้วว่าจริงๆมันจำเป็น ในท่ามกลางความวุ่นวายนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะชี้นะ ชี้ทาง ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงอวสานในการปฏิบัติเลยคุณ เออ สาระอันที่สำคัญที่สุดนะมันจะให้ มันจะพาไปพบตัวตนของผู้บรรลุธรรมทั้งภายนอกภายในอ่ะนี่คือสาระสำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลย มันจะไม่เหมือนใครเว้ย นะมันจะมี มันจะมี signature ที่ ที่คนอื่นไม่กล้าเล่าอ่ะนะครับเช่น พระกรรมฐานใหญ่ไปมหานรกไปเพราะทำไมนะไปเพราะอะไรพลาดตรงไหน คือเรื่องนี้ไม่ได้แต่งแดกดันใครแต่เป็น เป็นเรื่องจริงที่พระอาจารย์กรรมฐานผมท่านเล่าเอาไว้นะครับท่านบอกว่า เมื่อถึงเวลาหนึ่งให้เล่าเรื่องที่ท่านจะเล่าให้ฟัง เพราะถ้าได้ยินเรื่องราวนี้ คนที่ทำกรรมฐานทุกสายจะคิดออกเลย นะ ว่าในการดำเนินมรรคนั้น นะครับ ระวังให้ดีนะครับอัตตาในภาคกุศลหรืออัตตาที่เกิดขึ้นในการ ดำเนินจิตที่เราคิดว่าเป็นสัมมาปฏิบัติแล้วอะนะถ้าเราลบตัวตนสุดท้ายไม่ได้ยังอันตรายทั้งสิ้นนะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ รับรองไม่มีใครกล้าเขียนเพราะว่า คนที่เล่าได้ต้องผ่านก่อน นะครับว่าตัวไหนกันแน่เป็นตัวสัจธรรม ซึ่งยากมากกับคุณนะครับและอีกส่วนหนึ่งในหนทางถูกนั้นเองก็ ยังมีความอันตรายอันยิ่งใหญ่อยู่ นะครับซึ่งคนที่บอกเราเนี่ยจะต้อง รู้เรื่องการทำวิปัสสนาและมหาสติปัฏฐานสี่จริงๆคุณซึ่งมันยากตอนนี้มันยากมันไม่ใช่อะหลายเจ้าที่อธิบายมา ลองไปฟังอาจารย์มหาเมฆกับหลวงปู่เปลื้องท่านคุยเรื่องมหาสติปัฏฐานสี่จริงๆนะครับ ทั้งประโยชน์และพิษภัยคุณ ธรรมะก็ไม่ใช่ย่อยนะ บอกแค่นี้นะครับมันมี มันมีส่วนสุดสองอย่างแฝงอยู่อะ ลองเข้าไปในตอนสองห้าสองนะครับมันจะมีหลากหลายเรื่องราวอ่ะเรามาพูดเรื่องเหรียญต่อเรื่องเหรียญเนี่ยเหรียญจะทำสองแบบนะ แบบที่แจกพร้อมหนังสือเนี่ย แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ เอาไว้ร่วมกันนะครับทำบล็อก แจกทหารหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะถึงที่สุด อิทธิฤทธิ์แพ้บุญญฤทธิ์ของที่เอามาทำให้คุณเนี่ย รุ่นนี้ชื่อว่าพระพุทธยอดธาตุนะฮะสืบเนื่องนะครับโลหะพิเศษเนี่ยเกิดจากมีครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ผม นั่งสมาธิไป นะครับหรือจะได้นิมิตหรือฝันไปก็อ่ะแล้วแต่คุณจะเข้าใจเหมือนจิตหลุดไปที่หนึ่ง นะฮะ เอ่อเป็นสถานที่สำคัญ เกี่ยวกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในสี่ของสังเวณียสถาน แต่แปลกในการเหมือน ที่เราไปกราบ มีผู้ที่อยู่ข้างหน้าเราเรารู้เลยในในนั้นนะครับในฝันนะในฝัน เราเห็นเป็นเทวดาเห็นพรหมเนี่ยแต่ว่าใส่เป็นเกราะนะครับเหมือนเป็น เทวดานะกลุ่มหนึ่งมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นพรหมนะฮะจิตรู้ขึ้นมาเลยแต่แปลกเขาสวมเกราะพิเศษเหมือนเกราะเพชรหมดเลยคุณนะครับ อ่าแล้วเหมือนตรงกลางเนี่ยนะครับผมจะมีรูปจักรหมุนขวาประมาณเนี้ยนะครับเป็นเหมือนเป็นตาวิรัญชกรจักรนะครับ คือ นะครับเป็นกลุ่มของพรหมนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มของเทวดาและกลุ่มที่เดินเข้ามานะครับ แต่ทุกองค์เนี่ยสวมเป็นเกราะเพชรลักษณะเดียวกันเลยแล้วมีจักรเหมือนลักษณะที่บอกเหมือนคุณบอกคุณนะเป็นจักรนะอันเล็กๆนะติดตรงตรงหน้าอก เหมือนกันหมดเลยทั้งเทวดาทั้งพรหมกลุ่มนี้นะครับเออในจิตก็รู้เลยเฮ้ยเป็นระดับ เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีแต่ว่าบารมีจริงๆระดับเหมือนบรมจักรพรรดิ เราก็เฮ้ย เฮ้ยเหมือนขุนพลรบเลยของพระพุทธเจ้า นะเป็นขุนทหารกล้าเลยนี่หว่าเราคิดในนั้นนะนะคือท่านจะมีหน้าที่แต่ละสอนชั้นฟ้าหรือ ที่เป็นพรหมเนี่ยก็มีหน้าที่พิเศษอ่ะแล้วท่านก็เริ่มต้นสนทนากันท่านบอกว่า ถ้า ถ้าอยากจะทำวัตถุมงคลชิ้นชิ้นหนึ่งให้มันมีความพิเศษ ต้องเอา หนึ่ง ต้องมี โลหะอันเนื่องจากนะครับ การรับพลัง การรับพลังก็ได้นะฮะ สามสถานที่สำคัญเป็นสองพระมหาเจดีย์ กับอีกหนึ่งที่นะครับเกี่ยวกับสังเวณียสถาน ท่านบอกว่าเอาสามมารวมให้เป็นหนึ่ง นะ ถ้าดึงพลังมาได้จากสามที่นี้แล้วมารวมเป็นหนึ่ง ของนั้นน่ะ มันจะสำเร็จเป็นสิทธิธาตุโดยในตัวเลยมันจะเป็น พลังจะไร้ขอบเขตในตัวเลย ก็เหมือนเขาคุยกันระหว่างเทวดากับพรหมท่านบอกเอาไว้ทำเอาไว้ประกอบการทำวิชานะครับเอาไว้ประกอบสมาธิขั้นสูง นะครับจะแก้ไขในสิ่งที่ แก้ได้ยากนะครับ สิ่งที่ พิเศษแก้โจทย์ตายปัญหายากเนี่ย เออ ได้อย่างมหัศจรรย์ นะเอาสามรวมเป็นหนึ่งนะให้หาทางเอาสามรวมเป็นหนึ่งให้ได้แล้วเขาก็บอกนะฮะว่าเขาก็คุยกันประมาณเนี้ยอ่ะนี่เป็นความฝันของผม นะครับอย่างน้อยอย่างน้อย นะครับที่เอาไว้แจกนะครับก็ สำเร็จฤทธิ์ในตัวนะ นะฮะส่วนจะเอาเสกหรือไม่ก็ผมก็ไม่รู้จะทันครูบาอาจารย์ระดับพิเศษหรือเปล่า แต่นะครับ อยากจะ บอกว่าผมจะต้องมีอะไรพิเศษสุดที่ไม่เหมือนใครอะเนาะ นะครับ ก็ถ้าไม่เชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะจุดประสงค์อันยิ่งใหญ่ คือจะให้ ผู้ที่ได้ครอบครองเหรียญเอาไว้
เป็นสื่อนะครับเป็นสื่อ ส่องส่งถึงคุณธรรมนะอันยิ่งใหญ่นี่เป็นจุดประสงค์หลักนะ เราจะให้คุณเอาไว้
ตักบาตรนะครับฝากของไทยธรรมนะครับอธิษฐานฝาก นะครับพระมหากัสสปะ อธิษฐานถึงพระอุปคุตหลวงปู่ทวดนะครับฝากขึ้นตักบาตรพระพุทธเจ้า คุณมีคุณงามความดีอะไรก็นะครับ ฝากพระสามองค์เนี้ย ขึ้นถวายเหมือนบูชาข้าวพระทุกวันนะครับเช้าเย็น เออมีคุณงามความดีอะไรก็น้อมถวาย นะครับ ให้เป็นกำลังอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าภายภาคเบื้องหน้าแทนคุณพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและในอดีตนี่คือเรื่องสำคัญที่สุดเป็นจุดประสงค์หลักนะครับอ่าและอีกแบบหนึ่ง คือทำคล้ายกันนะครับแต่ทำออกมา สองรูปแบบนะครับ ยันจะไม่เหมือนกันตัวนี้นะครับหลังแบบนี้ที่มียันแบบนี้กำกับเราก็จะส่งนะครับ ไปเอาทานชีวิตช่วยทหารที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เอาบุญที่ยิ่งใหญ่ใส่ตัวเองนะครับอีกอย่างหนึ่ง
นี่นะครับเออถ้าเป็นลายที่ ส่งทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ มีตัวยันนะครับเป็นยันกันภัยยัน นะฮะมียันข้างหลังคนละแบบนะ เออถือว่าเป็นมหากุศลกับคนที่ได้ร่วมซื้อหนังสือผมนะก็อยากจะทำเหรียญแจกใต้มานานแล้วนะครับเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่า แผ่นชนวนมันเหลือนะ เออก็เดี๋ยวก็จะส่งไป นะฮะ คือที่ทำต่างกันเพราะว่าเมื่อมียันกำกับต่างกันนะมันเป็นเรื่องแปลกคุณ มันมีเครื่องรัตนะในละเอียดมันมีพลังที่สถิตเนี่ยนะครับ คนละแบบ เออ นี่ที่เด็กน้อยเด็กอภิญญานะครับเธอ เมตตาส่องนะส่องเข้าไปดูให้นะครับว่า ถ้าเป็นหลังดอกบัวมีอะไรถ้าเป็นยันกำกับมีอะไรมันแปลกมันมีเครื่องรัตนะไม่เหมือนกัน นะฮะ ถ้าในนี้ก็จะมีนะครับเธอเห็นเป็นจักรหมุนอยู่นะครับอย่างน้อยแปดสิบแปดอันนะฮะ เป็นจักรแก้ว เออ ซึ่งตอนแรกก็หลายให้หลายคนที่ตาดีๆดูกันแล้วล่ะว่าเฮ้ยถ้าเป็นยันตัวเนี้ย นะฮะกับพระอุปคุตกับพระมหากัสสปะก็ต้อง เหมาะสำหรับคนที่อยู่ชายแดนส่ง ทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยที่สู้กันนะครับ ในสมรภูมิที่ปลายด้ามขวานเลยเออผมก็เอาละ ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ ที่เราทำต้องทำเป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ทวดเพราะที่นั่นเขา เชื่อมั่นในหลวงปู่ทวดเรื่องนิรันตรายนะฮะที่มีกำลังทางนี้โดยเฉพาะ พอได้ถามครูบาอาจารย์หลายท่านท่านก็บอกว่า อย่าลืมรูปลักษณ์ของหลวงปู่ทวด ถ้าจะส่งลงใต้นะครับเพราะว่าท่านโดยตรง นะฮะ ก็เป็นเหมือนกันเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่รอยพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะฮะ ก็แปลกนะฮะแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกัน ถึงที่สุดแล้วนะครับกราบขอบพระคุณคนที่ ช่วยอุดหนุนหนังสือผมด้วยกันละกัน อย่างน้อยก็ มีอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับกว่าที่เราคิดเราจะไปเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของคนดีๆเจ้าหน้าที่นะครับในหน่วยต่างๆนะน้องทหาร โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เมื่อแผ่นดินร้อนลุกนะครับแผ่นดินแม่ร้อนเป็นไฟ มีน้องทหารมากมายนะครับเด็กหนุ่มมากมายที่มีอุดมการณ์ ลงไปนะฮะ เราควรจะไปช่วยต่อชีวิตเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตเขา เออเหมือนที่ครูบาอาจารย์ผมเคยสั่งนะครับมหัตถกุศลอันยิ่งใหญ่คือต้องดับไฟพระศาสนาช่วยชีวิตพุทธศาสนิกชน อยากพลิกชีวิตตัวเองเราก็ต้องกล้าชีวิตพลิกชีวิตนะครับเปลี่ยนชีวิตใหม่ ให้คนอื่นนะที่บอกว่ามีนิทานปล่อยสัตว์ ช่วยสัตว์เดรัจฉานของเมืองจีนที่เขามีบันทึกไว้นะครับนิทานปล่อยสัตว์อ่าเคยอ่านไหม ก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแล้วช่วยคนดีๆที่เสียสละคุณ หนึ่งชีวิตจะได้บุญเท่าไหร่อ่ะ เออ ผมก็พยายามนะ พยายามคิด รวมขุมขนพลังให้มันมากที่สุดอ่ะ เหมือนเป็นการใช้หลักจักรพรรดิรัตนคุณ เออ บอกแล้วเรื่องนี้มันก็ละเอียดจริงๆมันก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ถ้าฝึกฝนมันก็จะพอสัมผัสได้กราบขอบพระคุณนะครับ ขอมหากุศลนี้ส่งไปถึง คนร่วมซื้อหนังสือเนาะเอออย่างน้อยก็ก็ได้ทำในสิ่งที่ควรทำให้น้องทหารน้องน้องตำรวจนะครับน้องอาสาอาสาสมัครทหารพรานเจ้าหน้าที่ดีๆประชาชน ตัวเล็กๆหนึ่งได้เออมีโอกาสได้ใช้ของที่ อย่างน้อยก็ดีที่สุดระดับหนึ่งอะนะที่ผมพอจะทำได้นะครับ โดยชนวนโดยเจตนา นะครับโดยมหามโนปณิธานนะฮะ ผมก็พยายามจะทำพลังให้มากที่สุดอะ ที่จะส่งไปช่วยดับไฟให้แผ่นดินแม่ ดับไฟให้พระศาสนานะครับขอการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ในทางที่ดีเกิดแก่ท่านเจ้าภาพขอให้การที่เราได้ต่ออายุคนดีๆต่ออายุให้พระศาสนา นะครับขอให้อายุของเรา ได้รับการคุ้มครองจากบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราสร้างเหตุอันยิ่งใหญ่ไว้เอง นะครับขออานุภาพพระรัตนตรัยมาคุ้มครอง เพราะว่าการละครั้งหนึ่งเราก็เคยคุ้มครองพระรัตนตรัยทั้งปวงไม่ให้ดับลงนะฮะที่ปลายด้ามขวานเหมือนกัน คำอธิษฐานเกิดขึ้นจากการที่สร้างเหตุอันสมควรสร้างเหตุอันไม่รู้จักจบจากสิ้นในการรักษา แผ่นดินแม่ในการรักษา อายุของชาวพุทธนะพุทธบริษัททั้งสี่ครับผม กราบขอบพระคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะที่ช่วย ที่ช่วยกัน อุดหนุนหนังสือผมนะครับ อันนี้ทำจากดีบุกนะครับเอาเคล็ดนิดหนึ่งนะฮะเพราะมีเหมือนมีชนวนของดีบุกที่ครูบาอาจารย์จารให้แต่จริงๆมันจะเป็นโลหะผสมนะ เออ ดอกและส่วนผสมอันยิ่งใหญ่นะครับที่ที่ทำอีก แบบหนึ่งที่เป็นหลังดอกบัว ก็คือมาจาก น้ำใจและความเสียสละต่างหากที่มันเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่นะครับ ช่วยชีวิตคนเนี่ยนะครับพลิกชะตาคนก่อนพลิกชะตาของคนส่วนรวมก่อน พลิกชะตาของประเทศชาติในยามสงครามในยาม วิกฤตแล้วชีวิตเราถึงจะเปลี่ยนแปลงก็ด้วยทุนกุศลของเราเองเป็นเหตุเป็นผลนะครับขอบคุณครับ
และมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งครับคือจริงๆเนี่ย ตอนนั้นมี มีพี่ท่านหนึ่งสายหลวงพ่อฤาษีให้ น้ำมนต์พิเศษมาคุณ นะครับผมก็ได้เอาพรมส่วนหนึ่งที่เป็นโลหะ ทั้งส่วนที่เป็นจีวรส่วนที่เป็นโลหะแผ่นชนวน เตรียมไว้นะครับเอาไว้พรม น้ำมนต์นี้มันพิเศษสุด เกิดขึ้นเองคุณในรอยของ พระพุทธบาทสี่รอยที่แม่ริม มีคุณพี่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าสายหลวงพ่อฤาษีท่านเคยไปกราบนานแล้วสมัยนั้นมันเป็นเรื่องแปลกคุณ พระพุทธบาทสี่รอยนะครับที่แม่ริมเชียงใหม่เนี่ย สมัยนั้นพี่เขาไปตอนใกล้ปีใหม่เมืองไปสวดมนต์อะไรประมาณเนี้ย แล้วมีหลายคณะ ขึ้นไปกราบเยอะ นะครับ ปรากฏว่าคนที่นำไปเขาบอกว่าใน พระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยมีน้ำมนต์ที่เกิดขึ้นเองพี่เขาก็สงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นเองได้ไงสมัยก่อนมันมีจริงๆนะครับ เออน้ำพระพุทธมนต์ที่เกิดขึ้นเอง เข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามีคนไปตักจนขอดหมดแล้วคุณ มันแปลกกับก้อนหินเนี่ยคุณมันว่าพระพุทธบาทเนี่ยโอ้เป็นเหมือนก้อนหินแล้ววางอยู่นะครับผม บนก้อนหินอีกทีหนึ่ง แล้วคุณนึกดูให้ดีแล้ว มันจะมีมันจะมีไอ้น้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้ไงมันก็แปลกดีนะครับฟังเป็นเรื่องแปลกกันแล้วกัน พี่เขาขึ้นไปเนี่ยเฮ้ย มันมีร่องรอยนะครับแต่ว่าโอ้โหมีคนเหมือนขูด คือขอดอะขอดจนหมดแต่มันจะมีรอยเปียกอยู่นะครับ พี่เขาก็สงสัยนะครับก็ ว่ามันเป็นน้ำมนต์ที่เกิดขึ้นเองหรือว่าคนใส่ไปเพราะเราไม่เห็นนี่ถูกไหม แล้วคืนนั้นเขาบอกเขามีการสวดมนต์สวดอะไรกันนะครับที่ตรงพระพุทธบาทสี่รอยนั่งล้อมหมดเลยคนก็ขึ้นไปเยอะ แล้วนอนกันตรงนั้นเลยนะครับสมัยก่อนนะเนาะสมัยนี้ไม่รู้เขาให้ทำหรือเปล่า พี่เขาบอกว่าแหม เขาพบเรื่องประหลาดด้วยตัวเองคุณ พอกลางดึกเนี่ยที่ เรียบร้อยแล้วเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างคุณเหมือนซ่าขึ้นมานะครับเสียงเอ๊ะแปลกประหลาดเขาก็เลยลุกตื่นนะฮะ เออเขากับญาติก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เขาก็ลุกขึ้นไปดูเอ๊ะเสียงดังจากรอยพระพุทธบาทอะคืออะไร พี่เขาก็มองลงไปคุณ เขาบอกว่า โอ้โหเห็นเป็นน้ำมนต์อะนะครับผุดขึ้นมาเองเลยแปลกมากเขาบอกว่า เหมือนน้ำมันค่อยๆขึ้นมาพุ่งมาจากรอยพระพุทธบาทแต่พิเศษคุณ น้ำเนี่ยที่ขึ้นมานะครับหมุนขวาเป็นจักรหมุนขวาคุณ เออคือน้ำเนี่ยหมุนขึ้นมา เออเขาเล่าประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้ไปนอนกับเขา เขาบอกโอ้มันแปลกประหลาดน้อง น้ำที่ขึ้นเนี่ยมันจะหมุนหมุนทักษิณาวัตรเลยนะครับมันพุ่งขึ้นมาเนี่ย นะครับแล้วหมุนเป็นหมุนขวาน่ะ คุณว่าแปลกไหมอะ เออในรอยของพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าอ่ะ เออเขาบอกเฮ้ยมันผุดขึ้นมาได้จริงๆแล้วอย่าลืมนะ รอยพุทธบาทเนี่ยวางอยู่บนก้อนหินและบนอยู่บนภูเขาอยู่บนยอดเขา แปลกไหมครับ เออ โหผมเขาบอกว่าเนี่ยที่เขาขอดมาในสมัยนั้นนะเพราะช่วงหลังเนี่ยก็เหมือนว่าไม่มีน้ำที่ผุดขึ้น ในพระพุทธบาทอีกแล้วอะส่วนหนึ่งก็ผมว่าเฮ้ย ถ้าเอามาเอาเคล็ดดับไฟที่ปลายด้ามขวานนะผมก็เลย นะครับ เอาส่วนหนึ่งในน้ำพระพุทธมนต์มาลด แผ่นชนวนนะฮะ เพราะผมว่าเฮ้ยมันพิเศษสุดอะคุณ เออใครจะโจมตีน้ำมนต์น้ำมนต์อะไรนะ ผมว่ามันอยู่ขึ้นกับ ความฉลาดในหัวสมองเราคุณ คือถ้าปรากฏขึ้นได้อย่างนั้นย่อมไม่ใช่ธรรมดา ย่อมเป็นนะครับผมมันมีพลังอยู่แล้วอะเนื่องด้วยพุทธบพุทธบารมี นะฮะผมก็พรมไว้ก่อนแล้วแหละ เพราะผมก็กลัวว่าเออกลัวน้ำมนต์จะหล่นจะเหือดจะหายถูกไหม ผมก็พรมใส่ชนวนอะไร เต็มไปหมดอะเอาเคล็ดไงดับไฟที่ปลายด้ามขวานที่เหมือนครูบาอาจารย์ผมเคยบอกนะครับพระวิปัสสนาจารย์ที่ท่านบอกว่า ในกึ่งพุทธกาลให้ระวังภัยใหญ่นะครับ โดยเฉพาะไฟสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมาเผาชีวิตพุทธศาสนิกชนนะ นะครับ และอาจารย์ก็สอนวิชาอิทธิบาทสี่ในการเดินดวงเดินไอ้ ที่หมุนขวาอาจารย์สายหนอนะแต่อาจารย์บอกว่าการเดินนะครับในของวิชาธรรมกายหรือวิชาธาตุ มันจะมีการเดินดินน้ำลมไฟที่ต่ออายุ และให้ทำบารมีนะครับให้รู้จัก เรื่องของพลังงาน หลักของจักรพรรดิรัตนะที่พระพุทธเจ้าเคยสอนของพระเจ้าจักรพรรดิเราอยู่ในโลกเราก็ต้องเอาชนะโลกคือชาวพุทธต้องรอดนะครับแล้วต้องใช้ทุกความรู้เลยประมวลทุกความรู้ให้รอด คือโดย โดยความพิเศษของโลหะที่ทำก็จะมีพลังงานพิเศษอยู่แล้วก็มีคนถามว่าเอ๊ะจะให้ครูบาอาจารย์องค์ไหนเสกดีผมก็คิดอยู่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่า นะครับเมื่อสามรวมเป็นหนึ่งอันนี้ไม่รวมน้ำ นะครับซึ่งมีน้ำในพระพุทธมนต์นั้น ปะพรมนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อกันแล้วกันนะครับคือว่าผมมาสตรอเบอรี่ให้ฟัง <laughs> นะสำหรับคนที่ไม่เชื่อไม่ว่ากัน ก็เอาเป็นว่า มีพลังที่พิเศษสุดซึ่ง ผมพยายามรวบรวมนะครับ เออ ของที่ไม่มีใครเหมือนนะครับเอาไว้ในนี้อย่างน้อยก็ก็เป็นบารมีนะที่ แฝงเร้นจากการได้ขายหนังสือ <laughs> นะครับ บารมีอันยิ่งใหญ่ที่ไปพร้อมกับได้ ช่วยผมเพราะผมก็จะทำนะครับทำบล็อกและเอาเงินส่วนหนึ่ง ทำเหรียญนะครับแจกทหารตัวเล็กๆนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ คนที่ไม่มีปัจจัยมันมีคุณผมอยากทำของพิเศษสุดนะครับให้อุบัติใน กึ่งพุทธกาลตามที่ความรู้ความสามารถและกำลังทรัพย์ นะและวิชาจรณะเราไปถึงนะ เอออย่างน้อยทหารตัวเล็กๆอาสาสมัครทหารพรานหรือทหารยศน้อยๆนะฮะเขาจะได้ มีกำลังใจนะครับแล้วเราประทับเลขเก้าแน่นอน ผมถวายเป็นพระราชกุศลให้ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับบรมนาถบพิตรพระองค์นั้นเพราะยังรู้สึกค้างคา นะครับว่าโอ้โหทำไมเราถึงไม่สามารถ นะครับช่วยกันต่อพระชนชีพให้พระองค์ท่านมีอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับก็ขอบุญเนี้ย ไปช่วยพระองค์ท่านในภายภาคเบื้องหน้า ไปสนับสนุนพระองค์ท่านในคราวที่จะตุจุติมา เกิดสร้างบารมีจนถึงวาระสุดท้ายที่ พระองค์ท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังมหามโนปฏิทานช่วยสัตว์โลกนะครับ และบุญนี้อย่าอย่าได้อุบัติแก่เราในพุทธกาลนี้นะครับของคนที่ร่วมสร้างเหรียญร่วมใช้เหรียญ
ขอมหากุศลใหญ่อย่าหยุดแค่เรานะครับ แต่ส่องส่งเหมือนมหาพระโพธิญาณนาวา ช่วยทุกเวรยสัตว์ทั้งสังสารวัฏให้เป็นที่พึ่งทั้งหมด ขอส่วนหนึ่งให้บุญไปช่วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภายภาคเบื้องหน้า
พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ พระบรมจักรพรรดิ พระราชาผู้ทรงธรรมในภายภาคเบื้องหน้าที่ จะช่วยกันลื้อสัตว์ขนสัตว์นะครับให้พ้นภัยมารให้พ้นวัฏสงสาร นะครับนับพระองค์ไม่ถ้วนนะ พุทธเจ้าจักรพรรดิพระรัตนตรัยนะครับและชาวพุทธดีๆนะครับเหมือนในครั้งนี้ที่เรา ที่ผมต่ออายุให้ ผู้กองผู้หมวดหลายคนไม่ทันนะฮะ เออ เรียนรู้ความผิดพลาดเพื่อที่จะนะครับปิดช่องโหว่ นะครับเพื่อที่จะสร้างบารมี ให้ยิ่งใหญ่นะครับ เติมเต็มความฝันของตัวเองเติมเต็ม สิ่งที่ครูบาอาจารย์ของผมได้บอกล่วงหน้านะครับว่าให้ช่วย หัดคิดอะไรที่ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยส่วนรวมสักอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่ชีวิตเราจะจากไป นะครับคิดอะไรสักยิ่งใหญ่ และลงมือทำนะครับเพื่อแทนคุณพระพุทธเจ้าที่ลำบาก นะครับแบกมารดาข้ามมหาสาครนะ นะครับแล้วลำบากเชือดเนื้อนะควักดวงตาบริจาคเลือด เสียสละลูกเมียไม่รู้กี่ครั้งนะและปฏิบัติธรรมทั้งลองผิดลองถูกกว่าจะ ได้ความรู้อันยิ่งใหญ่ออกนำชนนำหมู่สัตว์ออกจากวัฏสงสาร นะท่านอาจารย์ให้หาวิธีแทนคุณ พระพุทธเจ้าแทนคุณพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม แทนคุณแผ่นดินเกิดนะผมก็พยายามพยายามเนาะ เอาเป็นว่าสมองน้อยๆผมก็คิดได้ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับ ส่วนจะให้ใครเสกผมก็นะ ขออุบไว้ก็แล้วกันนะแต่ผม ผมบอกคุณแค่นี้ก็แล้วกันนะเพราะผมเชื่อว่าคือแค่นี้ก็สุดแล้วเพราะตั้งรูปก็มีอนุภาพของพุทธบารมีออกมาแล้วอะทั้งหลวงปู่ทวดทั้ง พระอจินไตยออกมาช่วยกันประสานแล้วพอบล็อกทำเสร็จก็พลังที่กดก็คือพวยพุ่งออกมาแล้ว นะครับ จะให้ใครเสกหรือเปล่าขอคิดอีกทีนึงก็แล้วกันอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งต่อพลังแต่ตอนนี้ชนวนที่ได้ผมว่าสุดและไม่ไม่มีใครน่าจะรวบรวมได้ขนาดนี้แล้วนะ เออ บอกแค่นี้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะเออถ้าชอบนะ นะครับ บอกแล้วว่าหนังสือเนี่ยมันจะมี โดยส่วนของเนื้อหามันก็จะสุด นะครับเพราะมันจะแผ้วถางทางสู่พระนิพพานนะครับ และบอกที่อยู่ของพระสุปฏิปันโนในแต่ละสาย เพราะบอกแล้วว่ามรรคผลนิพพานเป็นของกลางใครดำเนินมรรคถึง นะฮะ ก็จะได้ นะครับบรรลุมรรคผลอ่ะก็ถ้าสนใจนะเข้าไปใน Facebook เล่าเรื่องอจินไตย Facebook นะครับเล่าเรื่องอจินไตยนะเออนะครับจะมีรูปของหนังสืออยู่นะครับก็ไปช่วยกันนะครับสั่งจองถ้าชอบเนาะ เพราะบอกว่า เพราะบอกแล้วว่ามันต้องคุ้มค่านะผมจะต้องมีข้อมูลที่คนอื่นให้ไม่ได้คุณ หนังสือเล่มนี้จะบอกบอกแล้วว่าจุดตายในการปฏิบัติ นะครับหลงทางในแสงสว่างเนี่ยสาหัสสุดคุณยากสุดในการแก้สภาวะธรรม นะครับ ไปให้ถึงตัวสำเร็จว่ายากแล้วออกจากตัวสำเร็จนั้นยากกว่า นะครับหนังสือเล่มนี้จะบอกทางนะครับ ตามหาพระอรหันต์ยุคปัจจุบันฝากไว้ด้วยครับ ถ้าชอบนะครับ นะเข้าไปแท็กใน Facebook และ เข้าไปโอนไว้ก่อนนะก็จะทำเป็น pre-order นะครับถ้าอยากสนับสนุน ผมบอกแล้วว่าการดำเนินรอยมรรคาไม่ให้ผิดพลาดเราต้องไปหา ผู้ที่บรรลุธรรมเข้าถึงสภาวะธรรมจริงให้ท่านบอก จุดแข็งจุดอ่อนนะครับจุดตายนะ ในการปฏิบัติท่านจะต้องเล่า ความจริงที่เป็นจริงนะครับความจริงที่เหนือจากความเชื่อ นะครับความจริงที่อาจจะ ค่อนข้างทำร้ายจิตใจผู้ปฏิบัติแต่จะนำไปสู่สัจธรรมของจริงฝากไว้ด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับอ่ะดูรายละเอียดในสองห้าสองเนาะ